สวัสดีครับทีมงานครับ วันนี้ทำไมอยู่กันแค่สองท่านเองฮะ
ลาครับ
ลาอะไรครับ
ลา
ทำเรื่อง
ลากิจ
ลากิจ ลากิจลาป่วยลาพักร้อน
ใช่ครับ
นี่ลากิจ ใครลาเป็นคนแรกเลยฮะนี่
เมธาครับ
เมธาลา พอจะทราบไหมฮะเขามีกิจอะไรตอนนี้
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ไปทางไหนไม่รู้
น่าจะ มีธุระอะไรทางบ้านหรือเปล่า
ไปทางนู้นป่ะเมืองกาญอะไรไม่รู้
ไม่รู้อีกครับ
แล้วรณภูมิอะฮะ
รณภูมิก็ลาครับ
ลาอีกเหมือนกัน
ลาอีก
อาจจะติดเมียครับ
โอ้ ติดผู้หญิง นี่ทิ้งให้
แซวเล่นแซวแซวมาเล่นเฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจริงจัง
ทำให้ ช่างใหญ่ทำอยู่คนเดียว แล้วบอสใหญ่ไม่อยู่เหรอครับ
น่าจะไปหว่านข้าวครับ
ในวันข้าวทำนาเยอะหลายที่ด้วย
หลายที่ครับ
คันนี้ได้ จะครบปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
รถคันนี้
อ๋อได้ขวบเร็วๆเนี่ยแหละครับ
ครับ พอรื้อแล้วก็รื้อออกหมดเลย
รื้อออกหมดเลย แต่ก็ไม่ได้มีเวลามาทำ
ครับ
ไม่ค่อยมีคนทำเลย
นี่เทียบกับว่าทำเหมือนทำใหม่ทั้งคันเลยเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันเลย
ทั้ง น่าจะทั้งคันแล้วครับ
เขา ลองอันนี้สีนี้เขาลองพื้นหรือว่าสีจริงครับ
รองพื้นครับ
ลองขึ้นครับ
เขาใช้ยี่ห้ออะไรครับสีเนี้ย
เนี่ย
พอทราบไหมฮะ
เนี่ยกระป๋องนี่
เดี๋ยว
เขียวก่อเหล็ก
เราจะ ลงสีจริงอีกครั้งใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
แพงไหมฮะนี่แพงเป็นเบอร์ผสมหรือเขาเป็นมาตรฐานเขาเลย
น่า มาตรฐานเขาเลยครับซื้อที่อันนี้แหละตรงแถวแถว อะไรนะ จำชื่อไม่ได้
นี่ถ่ายได้ไหมครับรถเนี่ยถ่ายได้ไหมฮะ
ได้
ไม่กลัว คนอื่นเอาเป็น ลอกแบบ
ไม่กลัวครับเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ทำกันได้หมดแล้วครับ
ครับ
เราก็สูตรใครสูตรใครใครเก่งก็ว่าไปตามกัน
ไปบางที่เขาไม่ให้ถ่าย
มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับงั้นคุณก็ต้องทำรถจอดไว้อยู่กับอู่แล้วครับ
<laughs> ให้จอดอยู่กับอู่เลยนะ
จอดอยู่กับอู่เลยครับไม่ต้องไปขายใครครับ
อู่ใหญ่ๆเขาก็ไม่เห็นกลัวเลย
ใช่อู่
อู่ใหญ่บอกว่ามึงมาวัดเอาเลย
ใช่ แต่อู่เล็กๆเนี่ย
บอกอยาก ได้แบบไหนอยากได้ตรงไหนมาวัดเอาเลย
เพราะยังไงเราก็ต้องทำขายเขาอยู่แล้วเราไม่ได้ทำเก็บไว้ใช้เอง
ครับ เนาะแต่กลัวคนถ่าย
ครับ
กลัวคนเห็นแล้วจะเอาเป็นแบบอย่าง
แบบเนี้ย
แล้วไม่กลัวเหรอขายออกไปแล้วแล้วเขาจะเห็นแบบอย่าง
รู้สูตรอะนะมัน
ครับ ถ่ายกับเขาเห็นตัวจริงนี่เห็นตัวจริงน่ากลัวกว่าถ่ายอีกนะ
ใช่
ถ่ายนี่
เพราะเห็นตัวจริงเนี่ยมันเอาตลับเมตรดึงได้นะ
ครับ
อย่างเราไปถ่ายเนี่ยเราจะมาซูมในโทรศัพท์แล้วตลับเมตรดึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เขาอัจฉริยะหรือเปล่า เป็นระบบ AI
คำนวณไม่ได้หรอกอย่างนั้น
ครับ นี่ทำอะไรมั้งครับจำได้ไหมเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรบ้างเสาในหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
ทุกอย่าง ใส่ชุด control ระบบชุดหน้านี่เป็นระบบลมยิงไหมครับ
ยิงครับ แต่ยังไม่ได้ออกแบบวางการวาง
ทำไมเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาใช้ไม่ได้แล้วฮะแบบคันโยกแบบสมัยก่อน
แต่มันได้สองอย่างเลยอันเนี้ยต้องทำเผื่อไว้สองอย่าง
ทำไมเขาถึงใช้กันแบบลมยิงกันเดี๋ยวนี้ฮะถามความรู้สึกหน่อย
มัน ไม่รู้ครับรุ่นวัยรุ่นตามกระแสนะครับ
คนขับ มันไวไม่ต้องไป
ไม่ต้องก้ม
ไม่ต้องก้มใช่ไหม
ไม่ต้องก้ม ใช่ครับ
แล้วความรู้สึกเวลาเราโยกเนี่ยมันหนักไหมฮะ
มันก็ไม่หนักหรอกครับ
ไม่หนัก
แต่ผมว่า ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนชอบอีกอย่างนี้เราไปห้ามใครไม่ได้หรอก
แล้วความรู้สึกจ่ามองยังไงอะกับการโยกความรู้สึกว่าน้ำหนักอะมันเยอะไหม
มันไม่เยอะครับแต่อย่างนี้มันได้สบายไง
มันไวกว่า
มันไวกว่า
ไม่ต้องเอี้ยวตัวใช้ด้วยใช่ไหมฮะ
มันอยู่ที่มือเลยมันอยู่ที่มือ
มันไวกว่าด้วยเนาะ
ใช่
ไม่ต้องเขาเรียกว่าเราไม่ต้องโยกตัวไม่ต้องละมือไปแค่
ใช่
โยกนิ้ว
โยกนิ้วเราแก้ดีดปุ๊บปุ๊บ มันก็เข้าละ
ครับ นี่ขาลูกลอกเราใช้แบบนี้ จับน็อต5ตัว
ไม่รู้จับเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพราะนี่ออกตายหมดเลย
เออ
<laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ แล้วเพื่ออะไรครับใค
ถามคนทำอะ
รออกแบบ
เจ้าของเขาสั่งมาอย่างนี้ครับผมก็ทำตามนั้น
เนี่ยไม่รู้จะออกเพื่ออะไรเนี่ยทั้งที่อันนี้ก็ออกตายเนี่ย
เออ เออจริงๆนะ เออ
เจ้าของก็สั่งมาอย่างนี้อ่ะ
นี่ตรงนี้ใส่น็อตนะ ใส่น็อตแต่อันนี้เชื่อมติด แล้วเวลาถอดทำไงฮะแล้วเปลืองน็อตเปล่าๆเนี่ยดูแล้ว เปลืองน็อตด้วย
ก็นี่ไงครับเดี๋ยวผมก็ออกแบบใหม่ ตัดเหล็กมาเจาะรูนี่ก็ตัดนี้ออกเจาะรูแล้วออกไปนี่แล้วก็ใส่น็อตสองตัว
แต่เราก็ต้องมาเวลาออกมันก็ต้องตัดอีกเจียตัด
ตัดตรงนี้ออกไปเลยเราก็เอาแบบมาทาบก่อนเจาะรูแล้วก็
ครับ
ออกไปนี่แล้วก็ตัดตรงนี้ออกก็ถอดได้
เอาแถบนี้แถบนี้ก็ได้มั้ง แถบนี้ได้ไหมฮะ
ได้แถบนี้มันจะ แถบนู้นดีกว่าแข็งกว่ามันเป็นตัวหลักครับ
ครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ใช่ไหมฮะ คนทำก็ลืมคิดหรือเปล่า ลูกพี่สั่งก็สั่งทำไปเลย
เขาสั่งทำแบบนี้ผมก็ต้องทำแบบนั้นอะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้า
เพิ่งก็เนี่ยก็รู้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันจะถอดได้วันนั้นมายืนมองอยู่
นี่คือปัญหาหลักนะที่แบบทั่วไปอ่ะบางที เอาที่ส่วนใหญ่แล้วแหละ ว่าลูกพี่ก็บ่นว่าเอ้สั่งมาแล้วมันก็ไม่ทำตามใช่ไหมบางทีลูกพี่อาจจะมองไม่ออก มองพลาดไปนะบางที่ที่เขามีปัญหากันที่ ฟังมานะบ่นว่าลูกพี่สั่งให้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็คือไม่อธิบายกัน นะ ไม่อธิบายกันให้เขาไม่ให้เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจ
การสื่อสารไม่ตรงกัน
ไม่สื่อสารกัน แล้วปัญหาเรื่องนี้ก็เกิดแบบนี้ฮะ เชื่อมซะอย่างดีด้วยเนี่ยเชื่อมติดแบบถาวรเลยฮะ
ไม่ใช่แต้มมาเชื่อมเลยนั่นน่ะ
แล้วแบบนี้ไม่ต้องกลัวแตกด้วยเชื่อมแบบเนี้ยเชื่อมขึ้นเชื่อมลงครับ
เข้มขึ้นครับ
นี่เชื่อมขึ้นด้วย ทีนี้ก็อยู่ยาวเลยทีนี้ ต้องเสียใบตัดอีกใบหนึ่งแหละ เสียใบตัดอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวใช้อย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวกลับมาจะแปลงให้มันเท่ากันทั้งหมด
ทำอย่างหนา เนี่ยอย่างหนาเลยครับ อันนี้ตัวกี่มิลฮะ
นิ้วหนึ่งครับ
มีเครื่องมืออันนี้นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งพอดี
ตัวนี้ก็นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่ง
ไปเห็นแบบที่ไหนมาไหมครับไอ้ตรงเนี้ย ถ้าอู่ทั่วไป
ก็เห็น
เขาก็จะยึดเป็นขา ถาวรขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
แต่อันนี้แบบ ทำจับน็อตกะว่าถอด
แต่ปกติแล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครถอดหรอก
ครับ
น้อยคน
ถ้าไม่นั่นเราก็เชื่อมติดไปเลยได้ไหม เชื่อมไปเลย
ได้
น็อตไม่ต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวเรา ทำมันหลังหาดีกว่า
เนาะ
ให้มันเป็นตรงเดียวกัน
ครับ จะได้แบบดูเป็นมาตรฐานเลยว่าเราสามารถถอดได้
ใช่ เหล็กตัดไปแล้ว2 อันแต่ เขาบอกเอาขาหลังเขาเป็นของเดิมผมก็ ทำเลย แล้วพอตอนทำมันไม่ได้คิดอะไรหรอกพอเมื่อเพิ่งมารู้ตัวเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่หลัง
ใครรู้ตัวครับ
เนี่ยแหละคนทำเองแหละ
โอ้รู้ตัวว่า
ถอดไม่ได้นี่หว่า
แล้วอุทานในใจหรือพูดออกเสียงออกมาเลย
ถามเลยถามคนเนี้ยกูข้างเนี้ยบอกอย่างนี้จะถอดยังไงวะเนี่ย
อ๋อเห็นด้วยกันนะ นี่ จะถอดยังไงนะ
นั่นเหรอ
คันนี้เขาทำยังไงอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้หน่อย วันนี้หายไปหมดเลย เรามาเจอแค่สองท่านเองครับ คันนี้
เปลี่ยนลูกปืนครับ
อ๋อคันนี้เขาก็จะแบบจับน็อตเหมือนกันนะครับ แต่จะสั้นกว่า อันนี้แบบจับน็อตเหมือนกัน
ใส่ให้มันแห้งเลยได้ปะ ที่คงญี่ปุ่นอะ
นี่กำลัง ใส่ชุด control ต่างๆครับ ทำคนเดียวด้วยช่าง แต่ว่าจะมาคุยกับภูมิทองจันทร์ คันนี้ก็คือ ตอนแรกบ่นว่าจะเปลี่ยนปากใหม่เปลี่ยนไป1คันแล้ว คันนี้งบประมาณไม่พอ ก็เลยต้องเอาปากอันเก่าใช้ไปก่อนครับเพื่อเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวนาปี เดี๋ยวได้ทุนมาแล้วค่อยว่ากันไปเปลี่ยนปากใหม่ หลายจุดก็เสร็จแล้วพัดลมเขาแปลงเป็นอิสระ สรุปว่าพัดลมเป่าละอองแบบอิสระเนี่ยสรุปมันดีไหมครับ
มันแล้วแต่คนชอบครับมันนี่
บางคน
มัน service ง่ายเฉย
เขาว่าสวิตง่ายแต่บางคนก็ว่าเสียงลมเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
ๆมันไม่ balance กันนะ
ครับ เสียงมันจะไม่มันออกเหมือนลมมันสวนกันนะครับ มาไม่พร้อมกัน หลายจุดเลยนะกว่าจะเสร็จแต่ละคัน
ใช่มัน ผมว่ามันก็ไม่น่าพร้อมกันหรอกเพราะบางทีเราหยุดพัดลมเนี่ยใบมันไปอยู่ไม่ตรงกันก็น่าจะมีผลแล้ว
ครับ
ใช่ป่ะของไอ้ถ้าเป็นของอย่างนั้นมันต้องตรงกัน
ครับ นี่
นี่มันตึงแล้วนายอาร์มเนี่ย
ช่างอาร์มเขา เป็นผู้ช่วย อาจารย์หนุ่ม หลังตั้งอ๋อคนนี้ control ตั้งองศา นี่โยงมาไกลนะโยงมากี
โหซับซ้อน่มาก
ช่วงฮะ โอ้โหเนี่ย
สามฟุตนะครับ
ปึ๊บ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  โอ้โหหลายช่วงเหลือเกิน แบบนี้เราใช้ยิงลมตัวเดียวเลยเอายิงลมติดตรงนี้เลยครับ
อันนี้มัน ไม่เห็นมีใครกระจายนะ
แบบนี้คิดเองอะฮะโซนไอ้แบบเนี้ย
มันก็ต้องทำหลบ
อ๋อ
ไอ้ที่เราว่า ไปไอ้ไงเดี๋ยวเราใส่อย่างอื่นไม่ได้
อ๋อ นี่เราหลบมุมองศานะ
หลบท่อน้ำไป
เนี่ย1 1 2 3กว่าจะมาได้องศาเนี่ยฮะ มาหารณภูมิก็ไม่เจอ ใครเลยทีมงานนี้
ได้แล้ว
หรือว่าเมื่อคืนนี้ดึกกันทำงานหนัก
ไม่ต้องถาม
เมื่อวานผมไม่ได้มา
ไอ้ตัวนี้ตึง ตัว
ยกหน้า
ยกหน้านี่เรามันจะตึงตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรา มาค่อยมาอัปเดตให้เขาใหม่ท่อนี้เราจะเปลี่ยนเป็น180เลยไหมครับ
เห็นว่าจะเปลี่ยนนะครับ
จะใช้ไปก่อน
เห็นก็บอกมองอยู่ว่าจะเปลี่ยน
ถ้า จะเปลี่ยนบอกได้นะฮะเดี๋ยวสั่งอะไรให้ครับครบชุดเลยเอาครบชุดแล้วแบบเอามาตั้งแล้วใส่ได้เลย
เหรียญข้างล่างเนี่ยนะ
มีแหล่งครับมีแหล่งเครื่องมืออุปกรณ์
เจ้าของแหล่งเขาให้หรือเปล่าครับ
เขาเดี๋ยวเขาให้สูตรมาเลย
อ๋อ
ให้สูตรมา ให้จานหนุ่ม
ไม่หวงนะครับ
ไม่ห่วงไม่ห่วง เดี๋ยวยกสูตรมาให้เลย บอกทำได้ทำเอาเลย ไม่ห่วง เดี๋ยวให้ อาจารย์นามจบคลิปให้หน่อยไม่เจอใครแล้ววันนี้ จบคลิปให้หน่อย
จบไง <laughs> พี่หนุ่มดีกว่า
ง่าย
เอาจบคลิปหน่อยครับ
ๆจบที่ว่าครับ
ก็ฝากกดติดตาม
ช่อง
ช่องแป๋มสตอรี่ด้วยนะ
แปมสตอรี่
ฝากกดติดตามช่องแป๋ม สตอรี่ด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เราไม่เจอใคร นี่บอกเลข หรืออะไรฮะเนี่ยเขียนไว้เนี่ย
อ๋อเบอร์สายพานที่จะต้องใช้ครับ
ต้องคำนวณสดๆเลย ครับคุณผู้ชม ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ